ไม้นี่ก็จะรกๆนะครับ ส่วนตัวดีเข้ามาแคบๆนะครับ จะเดินข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> ข้างบน เดินไปตรงนี้ นะครับลองนี้ ปูหญ้านี่งามมากเลยนะครับพี่น้อง ไม้ข้างใน ตรงนี้ก็ ผมเรียกว่าไม้ต้น อะไรไม่รู้นะครับแต่มันคล้ายๆกับอ๋อไม่ใช่ นี่ว่ามันเป็นบอระเพ็ด เป็นต้นถั่วยักษ์นะครับนี่ สุมถั่วยักษ์ สุมนี้ได้เรื่องเลยนะครับ ที่ ส่องสุมได้เลยนะ แบบ พอออกมาตรงนี้ก็จะโล่งๆนะครับ มีนะเขามาทำไว้ มีไม้ตรงนี้นะครับ ก็ อย่าเอาไปนะครับ <laughs> เก็บไว้ เขาทิ้งไว้ให้ใช้นะครับ นั่นไม้กอไผ่ ก็จะมีกอไผ่มีหนึ่งจุดตรงนั้นนะครับ แล้วก็ต้นไม้นู่นนะครับต้นไม้จะมีร่มดีนะ ไม้นั้นก็จะ น่าจะดีนะ เมื่อเช้าผมลงไม้นี้ก็โดนไอ้ยนจันทร์ไป2ตัวครับ ตัวโลกว่ากับ7ขีดนี่นะครับ ก็ได้ปลานิลไซส์5ขีด5นิ้ว ก็เงียบเลยทีนี้ครับมีแต่ขาวๆ ตะเพียนเล็กนะครับสายขาว แล้วก็ตรงนั้นก็ช็อกเกอร์ โอเคครับไม้นี้ก็ ใครอยากสงบสงบก็มาได้นะครับไม้นี้มันจะมีร่มตลอดเลยนะ แต่ถ้าเอาไปข้างบนก็จะแดดหน่อย ถ้ามีคันร่มก็ตั้งร่มตรงนั้นก็โอเคเลยแต่ตรงนี้ก็ผมแบบตรงนี้ก็ เหมาะอยู่นะครับก็นั่งเฝ้าสบาย ครับใต้ต้นอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย คือตรงนี้มันมีนี่พอฝนตกมันก็อยู่ใต้นี่เขาทำไว้นะครับ ไม้นี้เด็ดเลย เป็นบ้านหลังหนึ่งเลยนะ แต่ มันก็เงียบจังบัดนี้ อากาศก็เปิดอยู่นะ ไม่ได้ปิดมากนะครับฝนก็ไม่ได้ตก มีแดดมีครึ้มมีเมฆเป็นบางส่วนลมพัดดีแต่ ปลารู้สึกอย่างเงียบนะครับดูหน้านาก็เงียบๆกันนะทางนู้น เป็นวันอะไรไม่รู้นะครับเมื่อวานนี้วันอาทิตย์วันนี้วันที่สองอะ วันที่สองวัน ที่สองเดือน6เมื่อวานนี้วันที่1หวยออกคนเยอะนะครับถามร้านไทม์ฟิชชิ่งคนเยอะมาก เยอะมากนะครับ ทีนี้วันนี้ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็พอประมาณนะ วันนี้ข้าราชการหยุดแต่ เอกชนอาจจะไม่หยุดประมาณนั้น พอดีผมทำงานส่วนตัวก็เลย หยุดวันไหนบางทีก็ส่วนมากก็จะหยุดวันจันทร์อังคารพุธนะครับแล้วแต่วัน โอเคเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ บ่าย 2บ่าย 3แล้วนะครับนี่ตายแล้วนะครับ หมดถ่ายแต่รูปนะครับ นี่ก็ผลงานประมาณนี้นะครับ สองตัวนิน สายขาวหน่อยๆเงียบนะครับมากับความหมานอยู่นะครับเดี๋ยวแช่ต่อ โอ้ ก็อีกสักครู่ก็น่าจะกลับแล้วครับ วันหลังค่อยว่ากัน เหยื่อไม่หมดนี้เอาไปบ่มต่อ